มาแวะชมออฟฟิศหน่อยสิคะ ไม่รกแบบนี้คะถ้าหนูเล่นอะไรเนี่ยเด็กจิ๋ว
เอากวางมาผูก
ผูกสายสิญจน์ทำไมคะ
ไม่ใช่เขาผูกกวาง
มันไม่ใช่สายสิญจน์
เขาผูกกวางค่ะ
ไหนเด็กจิ๋วได้ข่าวมีสินค้าตัวใหม่มาเหรอคะ
นี่ไหนแนะนำเสนอหางนางเงือกแบบใหม่หน่อยค่ะอยู่ไหนคะ
เออคืออะไรเหรอคะ
อยู่ไหนคะหางนางเงือกมุกอ่ะ
หางเงือกแบบใหม่คืออะไรเหรอ
อ๋ออยู่ทางนี้ค่ะ
โอ้ย
โอ้ อือหือ
เด็กจิ๋วหนูเล่าให้ฟังก่อนไอ้ถึงถึงเชือกนี่คืออะไรคะไม่เข้าใจค่ะ
เออ อย่าจับหนูค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้
อ่าคุณแม่จะไปยุ่งของเขาค่ะคุณแม่อะไรคะ
นานค่ะ
ฮะหนูจับตั้งนานเหรอ
มันคืออะไรคะเด็กจิ๋ว
นี่มีผูกกับกะละมังจะขังตรงนี้ด้วย อะไรเนี่ย
คามูนในลังๆนี่คืออะไรคะ
อะไรคะนี่เหรอคะ
เนี่ยค่ะขายไม่ออกค่ะ
อันนี้ไม่ใช่มันเพิ่งมาส่งค่ะ เป็นอ่าอันนี้เป็นฟินของหางนางเงือก
เรียบเลย
ส่วนหางนางเงือกเนี่ยแพ็คกำลังแพ็คใส่ถุงกันอยู่แต่อันนี้มันเป็นฟินอยู่ในนี้
อาบน้
ทำอะไรคะ
ที่อาบน้ำกวาง
ำอาบน้ำค่ะ
อ๋อ อ่ะ
แคมูลนี่ของเล่นที่เล่นคุ้มที่สุดเนี่ย
ตัวเนี้ยไม่ใช่ของเขาด้วย
โอเคอาบน้ำเสร็จ
ไม่ได้ซื้อมาเองด้วย
ของพี่กวาย อ่ะแนะนำเหนอน้ำเหนอ
น้ำเหนือ
หางนางเงือกนะคะ ออกใหม่สีมุกมีสามสีเดี๋ยวหยิบให้ดู
มุกตะลึงตึงป้อ
สีมุกไงนี่ มีสีชมพูแวบๆเห็นไหมคะ สีเหลืองทองแวบๆสีม่วง
แบบแบบ
แวบๆเรียกว่ารุ่นมุก
เด็กจิ๋ว เด็กจิ๋วมาลองสวมใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
สีทองนะคะอ่ะน้องพิมมาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยค่ะอ่ะถือไว้ค่ะ ถือไว้ชูอย่างนี้อ่าต่อไปสีม่วงอ่ะชูสีม่วงข้างสี สีทองข้างหนึ่ง
เฮ้ยแคมูลตอนแรกป้าบอกไม่เอาสีทองมาแต่เอาจริงๆมันสวยนะ
ใช่ก็คือคุณแม่ป้าบอกแม่เอาสีทองปรากฏคุณแม่ไปดูในเว็บอ่ะเขามีเด็กใส่โชว์ของที่ร้านเว็บที่ร้านอ่ะอุ้ยมันสวยนี่ไงอ่ะ สามสีนะคะก็เหมือนเดิมมีไซส์ S M L X L แล้วก็อันนี้จะถูกกว่าแบบเก่าแบบเก่าคือแบบนี้แบบเดิมอ่ะอ่าได้แล้วนะคะนี่โอ้โหสีทองสวยมากเลยนะป๊าป๊าเนาะ
สีชมพูก็สวยอ่ะ ใช่ใช่
สีทองแวบแวบ
เออเดี๋ยวเราเอาสีทองไปไหว้กันคราวหน้านะคะ
โอเคค่ะ
โอ้โห
เอาเรายังเรายังไม่เคยใส่สีชมพูเลยค่ะ
สวยมาก เออน้องพิมเคยใส่แต่สีม่วงม่วงเคยใส่แล้ว
อยากจะลองเหรอฮะ <laughs> ไม่เป็นไรสีทองแค่เห็นก็พอโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงใส่สบายกว่าไอ้สีลุงไหมคะ
เดิมอ่ะรุ่นเดิมไหม
อืม เด็กจิ๋วว่าอันนี้ใส่ดีกว่าค่ะ
เพราะว่ามันหลวมดีใช่ไหมคะมันไม่รัดแต่ว่าจะเห็นว่าความกระชับมันอะสู้อันเก่าไม่ได้นะคะแล้วก็แม่ก็ดูแล้วว่าความคงทนของเนื้อผ้ามันอาจจะสู้ไม่ได้ก็คือแล้วแต่อันนี้เน้นสวยงามราคาถูกกว่าแต่อันนู้นจะเน้นคงทนกว่าแล้วแต่เลือก
คงทนคืออะไรคะ
มาช่วยลูกหน่อยสงสารครับเดินไม่ได้
อ่ะเอาออกเอาออก
<laughs>
คืออันที่เป็นหางมุกเนี่ยนะคะ ก็จะมีฟินเหมือนกัน ฟินคล้ายๆอันเดิมนั่นแหละค่ะ ต่างกันนิดเดียวเห็นความแตกต่างไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
เนี่ยมาเอามาทาบกัน
แค่มูลค่ะอันนี้อะไรอะคะทำไมมันมีเยอะอะคะ
เนี่ยต่างกันจี๊ดเดียวขา
อะไร
ทำไม
ไหน
คะ
มันมีเยอะคะนี่ถุงอะไรอะคะ
อ๋ออันนี้คือถุง ถุงใส่หางนี่ อันนี้นะคะ
ว้าว ว้า
เราจะใส่แบบนี้นะคะ
ว
แล้วเวลาซื้อใครสั่งหางนางเงือกเราก็จะมีอย่างนี้ให้ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปิดเทอมนี้ค่ะ
เอาจริงเหรอคะ
ใช่
เด็กจิ๋วแย่แล้วหนูซื้อไปก่อนปิดเทอมอดแล้วค่ะ
นี่แล้วถ้าเกิดใครก็จะได้เป็นเซตเวลานั้นก็หิ้วไปอย่างนี้ได้เลยอะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยได้ไหมคะเขาไม่ว่างเขาขี่กวางอยู่อ่ะอย่างนี้อ่ะเป็น
เด็กจิ๋วชวนหน่อยค่ะ
อาจิ๊บอาจิ๊บ
นางแบบให้หน่อย อย่างนี้ค่ะอ่ะหลังโชว์ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
อ่ะพร้อมเป็นนางเงือกยังคะ
พร้อมนะเอ้ยยังค่ะโอเคพร้อมไหมคะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะคือว่าพันกับสายสิญจน์เนี่ยค่ะเละไปหมดเลยค่ะ
เออ
จะไปไหนคะ
ว้าว
เปิดอ่ะอ่ะอ่ะเละค่ะเละเละเละ ก็คือว่าถ้าใครซื้อช่วงหลังช่วงนี้เป็นต้นปลายปิดเทอมแล้วเนี่ยจะมีถุงแถมให้ด้วย จะได้มีความสุขใส่หางนางเงือกวิ่งหิ้วไปว่ายน้ำได้
มีความสุขไหมคะเด็กจิ๋วคะ
มีมากเลยค่ะ
มันมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ
เอาคะทำไมคะ
มีแค่สองร้อยถุงเท่านั้น
เอา
อืม มีจำนวนจำกัดค่ะ
นี่อยู่ไม่ต้องจับก็ได้เลยนะนี่
ลูกก็เป็นอะไร
เขาขี่กวางอย่างบ้าคลั่งไม่รู้เหมือนกัน ขี่ทุกวันเลยอะ